เรื่องแต่ชีวิตจริงนี่พระสงฆ์
ก็เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวให้ป้ากินของน้องชิ้นหนึ่งก่อน
พระสงฆ์พวกเรามาเยอะแล้ว
โอเคแป๊บนึง
ศักดินและดาววาสนาดานัยพระสงฆ์ทำศักดิ์สิทธิ์ให้หมดทำความฝันนะ เขาคุยกับคนบ้านใต้หมดเลยตำรวจ
ขออนุญาต
ถือปืนเลยนะ
อ่ะ
เลย
วันนี้นะฮะจะให้ป้ารัตนาเนี่ยแกกินของที่มีรสชาติอื่นมั่ง แกเป็นคนที่ติดรสชาติหวานอย่างเดียวเลย อ่ะป้า
อย่าพูดนะศักดินและดาววาสนาดานัย
อ่ะสั่งนี้มาแต่เช้าเลย
เดี๋ยวความจริงก็เกิดพระสงฆ์บอก
อ่ะป้าลองเลย
ยังไม่ทานเลยนะยังไม่หิว
ลองทานนิดหนึ่งก่อน ลองทานนิดหนึ่งก่อนเนี่ยชิ้นหนึ่ง
โอ้โห
มาปลางมาปลาง
ทำแบบนี้คนเขาสับตรงนั้นเลยเขาบอกเห็นที่ตังเนี่ยพระสงฆ์บอก
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วหรือเอามะม่วงเบา
ยังไม่ทาน
เอาทานชิ้นหนึ่งอย่างละชิ้น
อ๋อโอเค
เอาชิ้นนี้ก่อน เอาอย่างละชิ้น
นี่อะไรเนี่ย
มาปลาป่ะ
เดี๋ยวชีวิต
กินดิอย่าพูดมาก
พระสงฆ์กำลังเสกบอกงี้เลย เขาพูดถึงชีวิตจริงนะบ้านเธอเป็นคนดีกันนะ เขาทำศักดิ์สิทธิ์เขาทำมือทำไม้เราดูหมด
มองใครให้กินไม่ได้มอง
ทำไมล่ะสายตาเรามองอะไรได้นี่
เอาโทษขอโทษทีขอโทษทีแม่ไม่รู้
คนบ้านใต้พระสงฆ์แอบบอกเรา
อ่ะกินเร็วๆดิ
บ้านใต้ถือปืนนั้นเลยเพื่อนมโนด
เดี๋ยวมันเสียเอาเอาไว้นานเดี๋ยวมันเสียกินเลย
ไม่ต้องพูดอย่างนี้นะ เดี๋ยวชีวิตจริงก็เกิดขึ้นพระสงฆ์บอก เขาทำอะไรอะไรอย่างหลายอย่างให้เราดูเลยนะรัตนาเป็นพยาบาลนะด้วยนะ คนแถวนี้เขาบอกกันหมดเลยนะ ถือปืนกันมาบอกบอกบอกกับผมนะ
แม่ลีลาเผื่อจะกินได้
เป็นคนดีในบ้านกันนะชีวิตจริงเนี่ย
อ่ะกินไปกินไปเร็ว
ทำอย่างนี้เดี๋ยวคนก็มาแอบยิง คนบ้านใต้ก็พูดกันเลยไม่ใช่ชีวิตแล้ว
จะใส่ปากก็ยังพูดอีก เดี๋ยวยัดใส่ปากเองให้ก่อนพูดไม่รู้เรื่อง
พูดอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ตาย
กินเร็วๆดิ
ตะการนี้เนี่ย พูดอย่างนี้นะ
ดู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 
นี่แหละคนบ้านใต้ก็ถือปืนกันลูกเดียวเลยเพื่อนพี่โนด
เดี๋ยวป้อนเองเดี๋ยวป้อนเองถ้าไม่กินเดี๋ยวเดี๋ยวป้อนเอง
มึงไม่ต้องมาป้อนกูหรอก
อ่ะกินเร็วๆดิ
กำลังกินอยู่เนี่ย
ไม่เห็นเลยอ่ะก็
ไม่เห็นเนี่ย
เอาใส่ปากทั้งชิ้นดิ
บ้านนี้เดี๋ยวเกิดชีวิตจริงแล้วพระสงฆ์บอก
เอาใส่ปากทั้งชิ้นดิป้า
ไม่ต้องมาบังคับกูนะเดี๋ยวกูแบกยิงพระสงฆ์บอก
แม้กว่าจะกินได้แต่ละอย่างละอย่าง
บ้านกูชีวิตจริงก็จะเกิดแล้วพระสงฆ์บอก ศักนินและดาววาสนาดานายมโนดพระสงฆ์ทำเขนให้
กินเร็วๆ
เดี๋ยวกูจะบอกคนบ้านใต้หมดเลยนะบอกแอบกันเนี่ย
ให้กินจะบอกใครอ่ะอ่ะนี่ชิ้นหนึ่ง
ไม่ต้องบัญชานะ
อันนี้มะม่วงเบา
แต่ลุงคิด ชีวิตจริงนะบ้านเราพระสงฆ์บอกทำศักดิ์สิทธิ์ให้แล้วนะ คนที่ไม่ใช่คนก็มาแอบยิง
ให้กินแล้วเอาเอาเหงือกลุ้นให้กินให้เคี้ยว
แล้วมึงพูดกินทำไมล่ะศักนินรัตดาวสนาก็บังเกิดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยัดใส่ปากอีก เออ
โอ้ พระบัญชาการให้คนมาแอบยิงไอ้พวกคนนี้เลยค่ะ ชีวิตเราเป็นคนดี
ดีด่าทั้งวัน
โอ้ยไม่ได้ด่าเลย
ขนาดแดก
หยาบคายอย่างนี้บุคคลมันตายพวกเลยนะ
ขนาดแดกก็ยังด่าเลย
มึงมาแดกพวกกูทำไมอ่ะ
เคี้ยวไป
เดี๋ยวเหอะ
อ่ะอีกชิ้นหนึ่งจะได้จบจะได้ไปแล้วอ่ะ
กูยังเคี้ยวไม่ได้เลยนะ
ก็ใส่ให้ทีเดียวให้มันหมดเลย
เดี๋ยวนะ
อ่ะ
พระสงฆ์บอกใจเย็นๆนะบ้านเธอเป็นคนดีหมดทุกคน
พูดมากยัดใส่ปากเลย
กูจะให้คนแอบยิงมึง
อ่ะยัดใส่ปากเลย
โอ้ยมาสิมาสิเดี๋ยวเธอพี่โนดมาเดี๋ยวตำรวจ
เอาพริกเกลือไหม ใส่แล้วไปใส่พริกเกลือตามดิ นี่คือการกิน ผลไม้ที่ถูกต้องนะฮะ
พระบัญชาการที่เชิญคนที่ไม่ใช่บ้านฉัน ให้คนมาแอบยิงเลยค่ะเพราะคนบ้านใต้พูดกันหมดแล้ว
ป้าดูดิป้าป้าป้าดูหน้าผมดิ
กูไม่ดูหรอก
นี่การกินพริกเกลือที่ถูกต้องนะครับนี่ ให้กินของเปรี้ยวไปก่อน อืม
อืมมาเลย
หลังจากนั้นนะ
พระสงฆ์โดนใจให้คนมาแอบยิง
เอาพริกเอาพริกเกลือตาม
เราจะจุกเจ้าศาสนาใดในมนุษย์
อืม
ตายห่าเลยค่ะ เดี๋ยวพี่โนดมาที่สักดินก็มา
โอ้ยเปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ดเลย ป้าดูนะป้า
ไม่ดูหรอก
ดูดูหน่อยแป๊บนึง
ลุกไปดู เดี๋ยวพี่โนดมา
อ่ะเหลือ
พระสงฆ์บอกกับเราแล้วใจเย็นๆนะ
เอาเหลือให้
มึงจะแดกสิ
อ๋อ
เดี๋ยวคนเขาจะแถวนี้บอกเอาเหอะ
อืม เปรี้ยวจี๊ด
ให้ไอ้หาที่ตายเลยค่ะบ้านหนูศักดินรัตดาวาสนาดานายมโนด ให้คนมาแอบยิงกันเลยค่ะ นายนี้ มึงเดี๋ยวบัญชาการแล้วครับ
เดี๋ยว
ไอ้หน้าหวี
เฮ้ยกินอย่างกันไม่ตรงนะ
มึงก็มึงหน้าอะไรมาไหนมึงจะบอกกับส่งเล่นๆเลยวะ
ผมเปรี้ยว
อืม
มันเป็นอุปทานเวลาผมกินของเปรี้ยวอ่ะ
เจ๊อยู่เฉยๆเนี่ยเขาเรียบร้อย
ผมกินแล้วผม
เจ๊เขามาแอบยิงมึงพระสงฆ์บอก คนบัญชาการกันหมดเลยนะแถวนี้เขารู้นะ
โอ้ยเมื่อกี้กินมะปรางแล้วทีนี้กินมะม่วงเบา โอ้ย
พระจ๋าบัญชาการความดั้งเดิมพ่อแม่หนูพี่น้องหนูทุกคนเป็นคนดีหมด
แซ่บ แซ่บ
หนูไม่ใช่คนร้ายกาจพระสัตว์ไม่เชิญ
อืม
เดี๋ยวดีตำรวจมาพระสงฆ์บอกแอบยิง แม่เย็ดควาย
ป้าด่าใครผมกินมะม่วงอยู่
เฮ้ยมึงจะด่ากูตอแหลนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ป้าป้า
นี่พี่สาวพูดอะไรไหมเนี่ยเขาเฉยเมยเรียบร้อย บ้านกูก็จะได้รับความดีนะพระสงฆ์บอกมโนดเดี๋ยวมาเต็มเลย
ฟังผมนะ
พี่ศักดิ์นินด้วยพาเพื่อนตำรวจมาเยอะ
คุณฟังผมแป๊บนึง คุณฟังผม ผมเปรี้ยว ผมกินมะม่วงแล้วมันเปรี้ยวมันเป็นคำอุปทานผมผมไม่ได้ด่าป้า
ให้ตายไม่ใช่คนแอบยิงเลยนะพระจ๋า
ป้าเข้าใจความหมายไหม
ชีวิตจริงเป็นคนดีหนูน้องเจ๊จุกเจวัฒนาดานในมโน
ป้าเข้าใจ
ไม่ฟัง
ป้าฟังผมผมไม่ได้ด่าป้านะ
ขอพระบัญชาการให้ตำรวจมาเยอะ
มันเป็นคำอุปทานนะ
ๆนะหี
เฮ้ยป้าได้ตบปากนะผม
เฮ้ยมากันแล้วนั่น
ได้ตบปากเลย
โอ้ยจะทำอย่างนี้นะคนนี้เขาเรียบร้อย
ผมอุปทานมะม่วงมันเปรี้ยวมะม่วงแรกอันนู้นมะม่วงแรกตรงเนี้ย
เดี๋ยวอะไรก็จะเกิดแล้ว ชีวิตจริงเราเป็นคนดีมากพี่โนดพี่นั่นศักดิน ก็มาเป็นบึง เจ๊ดูดูฟังเขาพูดน่ะ
อะไรอะ ว่าอะไรอ่ะ
แหละ
มะม่วงแรก
เฮ้ย เจ๊ทนได้ไหม
ไม่ได้ยินเนี่ยย่าไม่ได้ยิน
ขอพระจัดสรรให้คนมาแอบยิงให้ตายเลยนะ เราเป็นน้องพี่โนดที่มีตำรวจเยอะ
เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวอย่าไป
ไอ้หน้าเหี้ยนี่ตาย
เฮ้ยตบปากเลย
โอ้ยมึงด่าตอแหลตอแหล
ผมกินมะม่วงตอแหล
เจ๊ดูมันพูดนะ
อืม
เจ๊เฉยเมยเรียบร้อยนะ เนี่ยนี่จะส่วนบัญชาการเลยนะแถวนี้เขาพูดกันเลยนะ รัตนาบ้านเมืองจะเป็นยังไงผมรู้กันนะเคยคุยกันแล้ว
ไป ไป ถอยนะ